โอเคนะครับนะครับออกมาจะหากันรู้รู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาก็อยากเจอ รอบสุดท้ายคือเป็นโอเคนะคะใช่ป่ะ
โอเคนะคะเลยเหรอ น่ารักเลยกรี๊ดเลยอะเหรอ
โอเคนะคะนะคะ
เดียวแล้ว
เปิดลำโพงใหญ่มันแน่แล้วเนี่ย ลองให้ลองให้
น่าสนใจ
น่าสนใจไม่ได้คึกคืนหน่อยเหรอ
น่าสนใจ
เบาไมค์หน่อยก็ดีนะทั้งทั้งสามอันเลย
ใช่เบาไมค์ลงหน่อย
อืม
ไม่ลงไม่ลงไม่ดังดัง
Two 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 two
ฮัลโหลฮัลโหล
เขาใส่ตรงไหนนะเมื่อกี้เมื่อวันนั้นนะ
ข้างหลังอ่ะอันอันบนสุด อันบนสุดอะ ลายไหนก็ได้เขาใส่แถวๆเนี้ย เนี่ยเนี่ยลายเนี้ย
อ๋อใช่ใช่ใช่
สักอย่าง ลองดู
มาละ
โอเคพี่
Oh yeah. Oh yeah, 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 yeah.
โอ้ยคิดถึงคิดถึงอยากจะเจอให้ซึ้งใจโอ้ยฉันหนาวจะตายเธอมันเลวแล ในในว่ารักกันทำไมไม่ take care เอ๊ะหรือว่ามันแปลว่าเธอไม่รักกัน อยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลิน ก็เชิญเธอออกมาจะดีไหม โอเคนะครับนะครับเจอกันสักแป๊บหนึ่ง โอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันนานตั้งนาน โอเคนะครับนะครับออกมามาหากัน รู้รู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาก็อยากเจอ
ในนิดสักนิดหากเธอคิดจะซึ้งกันโอ้ยยิ่งคิดยิ่งหวั่นเมื่อเธอจะหายไป
รู้ไว้นะเธอนะว่ามีคนที่เหงาใจเดี๋ยวจะคิดไปไกลว่าเธอไม่รักกันอยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา
อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน
อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลิน
ก็เชิญเธอออกมาจะดีไหม โอเคนะครับนะครับเจอกันสักแป๊บหนึ่ง
โอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนาน
โอเคนะครับนะครับออกมามาหากัน
รู้รู้บ้างหรือเปล่าคนขี้เหงาก็อยากเจอ
ฝึกถือไม้มือซ้ายไว้นะ แต่ถ้าเต้นเพลงเต้นถือไม้มือซ้ายหมดเลย
Yeah oh yeah
โอ้เอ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  ตบมือจ้า
ข้างบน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 
ตับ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  Yeah
อยู่ก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากให้เธอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะดีไหม โอเคนะครับนะครับเจอกันสักแป๊บหนึ่ง
โอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนาน
โอเคนะครับนะครับออกมามาหากัน
รู้รู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาก็อยากเจอ
โอเคนะครับนะครับเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะครับนะครับออกมามาหากันรู้หรือบ้างหรือเปล่าคนที่เหงาก็อยากเจอ สรุปสรุปรอบสุดท้ายเป็นโอเคนะคะใช่ไหม
โอเคนะครับ มันต้องลดคีย์อะพี่ฮะ
เพิ่ม
เพิ่มเหรอ
เพิ่มแล้วลด octave เอา
เอาวนกลับมาอีกรอบ
ต่อเลยก็ได้
I can't
ต่อเพลงนี้เลยมา
ใช้กีตาร์เหรอ
เออเล่นนะเสียบไม้ไม่งั้นคีย์มันคีย์ซี
เสียบ amp เลยพี่ จะได้ save เสียงอะ
I can't take to fly
เอางั้นเหรอ
I can't take to fly I'm not naive to be me. I can't
เมื่อไหร่ไม่ใช่ อีกรอบไป
I can't stand to fly. I'm not that naive. I'm just down to find the better part of me.
ที่เดิมเลย
I'm more than a plan, I'm more than a plan, I'm more than some pretty face. Beside a dream, and it's not easy to be me.
โอ้โห เยี่ยม thank you.
Wish that I could cry fall upon my knees, find a way to lie, but I hope I never see.
ไป
It's never sun, but only night. Even hero have the right to be, and maybe it's sad, but one you can see. Even hero have the right to be, and it's not easy to be me. I'm up and away, away for me. Alright, you can all sleep sound tonight. I'm not crazy. I can't, I can't stand to fly.
I'm alright.
I'm not that naive. Never meant to ride. We should come between us me. I'm only a man, necessary rest. Drinking for kids tonight on this one way. Only a man in the funny red sheet, looking for special thing, the funny thing inside of me.
เอาตรงนี้เอา
เอาใหม่เอาใหม่
เอาแต่ท่อนน้องเลย
I'm only a man, necessary red sheet, drinking for kids tonight on this one way. Only a man in a funny red sheet, looking for special thing inside of me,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  inside of me. And only a man in the funny red sheet, Boy, you bad looking for a dream. And boy, you bad in a body machine. In all easy.
I can say to fly I'm not
I can't take to fly.
ขอท่อนฮุกแล้วมาเรื่อยๆฮุกเรา
What? And may not sun, but not be night. Even heroes have the right to be, and maybe the sun, but for you can see. Even heroes have the right to dream, and it's not easy to be me.
ไป
Up, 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 and